สวัสดีครับผมอยู่กับช่องใจนำทางอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีการเรียนรู้นะครับต่อ อีกนิดนึงนะครับผม ครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่าทฤษฎีการเรียนรู้นะครับจะถูกนำไปใช้นะครับในลักษณะของอ่าการจัดการชั้นเรียนนะครับก็คือการ สังเกตพฤติกรรมทั่วๆไปนะครับของเด็กในชั้นเรียนนะครับแล้วเราก็ หาเหตุนะครับหาสถานการณ์นะครับตามทฤษฎีต่างๆนะครับมาใช้นะครับในการ ให้ผู้เรียนนะครับมีพฤติกรรมที่ พึงประสงค์มากขึ้นนะครับผม อันนั้นก็จะเป็นการใช้ทฤษฎีการเรียนรู้นะครับในการ ดูแลผู้เรียนนะครับทั่วๆไปในชั้นเรียนนะครับผม ครับแต่ทฤษฎีการเรียนรู้นะครับจะถูกนำไปใช้นะครับในอีกลักษณะหนึ่งนะครับผมโดยนำไปใช้นะครับในลักษณะของการสร้างเป็นรูปแบบการเรียนรู้ต่างๆนะครับผม ซึ่งรูปแบบการเรียนรู้นะครับจะมี เยอะแยะมากมายนะครับหลายรูปแบบการเรียนรู้นะครับโดยรูปแบบการเรียนรู้ต่างๆนั้นนะครับจะต้องมีทฤษฎีการเรียนรู้อยู่เบื้องหลังรูปแบบนั้นๆนะครับผมอาทิเช่นรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะครับก็จะมีทฤษฎีการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ active learning นะครับหรือ collaborative learning นะครับอยู่เบื้องหลังนอกจากนี้นะครับยังมีรูปแบบของคนไทยนะครับนั่นคือรูปแบบ ซิปป้า นะครับของอาจารย์ทิศนาแขมณีนะครับผมซึ่งจะมี ทฤษฎีการเรียนรู้อยู่เบื้องหลังห้าทฤษฎีนะครับผม โดย ถ้าเราเรียงออกมาจากชื่อของ ซิปป้า นะครับ C I P P A นะครับ C ตัวแรกนะครับจะหมายถึง ทฤษฎี construction of knowledge นะครับคือการสร้างความรู้นะครับ ครับ I นะครับ interaction นะครับจะเป็นกระบวนการกลุ่มนะครับการมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับของผู้เรียน ส่วนตัว P นะครับ process skills การเรียนรู้กระบวนการนะครับและ P ตัวต่อมานะครับ physical participation นะครับคือการเตรียมความพร้อมของผู้เรียนนะครับและ A ตัวสุดท้ายนะครับคือ application คือการถ่ายโอน การเรียนรู้นะครับผมนี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าทฤษฎีการเรียนรู้นะครับก็ ถูกนำมาใช้ในการสร้างรูปแบบการเรียนรู้นะครับผมซึ่งทฤษฎีการเรียนรู้นะครับจะมาปรากฏนะครับเห็นชัดนะครับได้จากกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับแต่ละขั้นตอนนะครับในรูปแบบการเรียนรู้แต่ละแบบนะครับ อาทิเช่นนะครับ รูปแบบการสอนแบบซิปป้านะครับที่มีทฤษฎีอยู่เบื้องหลังห้าทฤษฎีนะครับซึ่งจะมี กระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับเจ็ดขั้นตอนนะครับผม เช่นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับทบทวนความรู้เดิมสอง แสวงหาความรู้ใหม่สามการทำความเข้าใจข้อมูลความรู้ใหม่นะครับและเชื่อมโยงความรู้ใหม่กับความรู้เดิมสี่การแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจกับกลุ่มห้า การสรุปและ จัดระบบความรู้ หก การปฏิบัติและการแสดงผลงาน และ เจ็ด นะครับ การประยุกต์ใช้ความรู้นะครับผมครับเราก็จะเห็นภาพความสำคัญของทฤษฎีการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถูกนำไปใช้นะครับในการควบคุมชั้นเรียนนะครับ และถูกใช้นะครับในการนำมาสร้างรูปแบบการเรียนรู้นะครับผม ซึ่งรูปแบบการเรียนรู้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีทฤษฎีอยู่เบื้องหลัง ฉะนั้นนะครับครูนะครับ เวลาจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึงรูปแบบการเรียนรู้แต่ละรูปแบบนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ และสภาพของผู้เรียนนะครับ ว่าสภาพของผู้เรียนเราเป็นอย่างไรนะครับ แล้วจุดประสงค์การเรียนรู้เนี่ยเป็นเป็นอย่างไรนะครับ เราจะได้เลือกนะครับ รูปแบบการเรียนรู้นะครับ มาใช้ให้ตรงให้สอดคล้องนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนเองนะครับผม ครับผมก็หวังว่าจะเห็นภาพและเห็นความสำคัญนะครับของทฤษฎีการเรียนรู้มากพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูครับว่าทฤษฎีการเรียนรู้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีทฤษฎีการเรียนรู้อะไรบ้างนะครับผม ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ